ไงคุณชาย ฝนตกไปเล่นน้ำมาอีกแล้วพ่อเปิดเข้าบ้านแล้วนี่ ไงบ่าว บ่าวบ่าวทำความสะอาด คุณชาย คุณชายดูหนังอะไรนี่ ดูหนังเรื่องเลยบับเบิ้ลบี <laughs> คุณชายโอเว่น แม่ สมวิทยาฐานะนะคุณชายกับบ่าวเนี่ย คุณชายกับบ่าว คุณชายดูหนัง ชายโอเว่นดูหนังวันนี้ดูหนังฝนตกเย็นช่ำเนาะ วันนี้เย็นช่ำ คุณชายดูหนังครับวันนี้ มานั่งดูหนัง ความสุข ของเด็กชายโอเว่นอุ้ย <laughs> นั่งสบายเลย <laughs> ลูกวัวตัวน้อยๆของพ่อ ไปเล่นน้ำมาดู ตากฝนอ่ะฝนตกก็ตากฝน ดูหนังเรื่องอะไร บับเบิ้ลบี วันนี้แม่เอาทุเรียนให้ก่อนวันนี้แม่ให้ทุเรียนกินอ่ะ กินทุเรียนไหม วันนี้กินทุเรียนอีกไหม ตั้งหน้าตั้งตาดูหนังเด็กชายโอเว่น โฆษณาอยู่ โฆษณาอยู่โฆษณา บ้า บ้าทำอะไร เดี๋ยวอาทิตย์นี้แม่จะพาไปพวกเราไปเที่ยวเนี่ย ไปร้านคาเฟ่ที่ลำพูนกันครับ นัดเจอ FC ที่ลำพูนกันไหม <laughs> ฝนสลวยเลย ฝนสลวย <laughs> โฆษณาก็ดูทุกอย่างที่ใช้เอาเว้น แล้วนี่ไปเล่นน้ำไหนมาเนี่ย ดู บ้า บ้า เด็กชายโอเว่นเด็กชายโอเว่น <laughs> ชายโอเว่นเด็กชายโอเว่นเด็กชายโอเว่นไอ้อ้วนไอ้อ้วนไอ้อ้วนโอ้ขน ไอ้อ้วนไอ้อ้วนไอ้อ้วน ฝนตกนะเย็นสบายนะ นอนสบายวันนี้ไม่เปิดแอร์เนาะ เปิดหน้าต่างเอาเหรอ <laughs> มองหน้า นอนกับพ่อทุกคืนเลยนะ